เทรนด์มาแรงสำหรับ Ariocarpus ในปี 2025 คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่นิกกี้จะหยิบมาให้ดูนะ นี่ นั่นคือตัวมาลูคอริค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าเจ้ามาลูคอริเนี่ย ก็คือตัว cauliflower ตรงนี้มีไหมนี่ค่ะ ก็คือตัว cauliflower บวกกับ มาลูโบนะคะ ตรงนี้ อันนี้อาจจะไม่ชัดมาก แต่ก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่นิกกี้จะหยิบมาให้ดูคู่กันเนาะ แต่อาจจะไม่ได้แบบหน้าไม้สวยเอาตัวนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เป็น cauliflower บวก cauliflower บวกกับมาลูนะคะ ก็จะได้เป็นมาลูคอริ ทีนี้ เรามาพูดถึงเจ้าไม้มาแรงของปี 2025 สายอาริโอกันว่าทำไมเจ้า มาลูคอริเนี่ยมันถึงเป็นไม้ที่มาแรงนะคะ คือจะบอกว่าด้วยรูปลักษณ์ของมันทุกคนดู ใบน้อย ใบใหญ่ กลม มีความกลมของมาลู แล้วก็มีหูด ซึ่ง แต่ละต้นเนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่ 1 ต้นก็ 1 อัตลักษณ์นะคะ และวันนี้ ไคลแม็กซ์สำคัญทั้งคลิปเลยที่พี่นิกกี้จะบอกก็คือว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้จะค่อยๆ ตรงนี้จะมีอยู่ 2 ถาดเนาะพี่นิกกี้ก็เลยตั้งกล้องตรงนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า เจ้ามาลูคอรี่มันมีหน้าไม้ยังไง อย่างตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าไม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นอื่นที่หน้าไม้มันจะมีหลากหลาย ด้วยความที่มันเป็นไม้มาแรงเนี่ย มันต้องมีเหตุผลของการที่ มันจะมาแรง แล้วมันจะแบบเอ๊ะ character มันเป็นยังไงนะ มันถึงได้เป็นไม้มาแรงนะคะ เดี๋ยวพี่นิกกี้ให้ดู อย่างต้นเนี้ย ทุกคนลองดูสิ คือ หน้าไม้ไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหม มันไม่เหมือนกัน แล้วมันก็เป็นอะไรที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จุดที่ได้เปรียบของมาลูคอริเนี่ย เวลาเราผสมเกสรแล้วได้ไม้มาเนี่ยค่ะ ไม้จะไม่เหมือนกันเลย ไม่ได้แบบว่าเป็นล็อตเดียวกันแบบเป๊ะๆ มันเหมือนกับเป็นไม้ที่ไม่สามารถก๊อปปี้ได้ 100% แต่ว่า ในความรู้ที่คนทำไม้มีหรือว่าคนที่เขาปลูกไม้แบบมาเยอะๆมีก็คือ จะรู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าอันนี้เป็นสายมารูคอริ เดี๋ยวพี่นิกกี้จะให้ดูอีกล็อตหนึ่งที่มันออกมารูเยอะๆเนี่ยค่ะออกมารูเยอะๆก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้ ตอนเล็กอาจจะไม่สวยนะคะแต่โตกลุ่มพวกนี้ จะเป็นไม้ที่สวยมากๆนะคะ จะเป็นไม้ที่สวยมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆเช่นกันด้วยเนี่ยค่ะ นี่คือออกมารู ออกมารูเลย มารูมากกว่าคอริ แล้วก็ที่สำคัญคือไม้ที่มันข้ามกันแบบนี้โอกาสที่มันจะมีไม้ด่างไม้ด่างเนื้อหรือบางคนก็เรียกว่าไม้ซีวีอะค่ะจะเยอะ มันก็ยิ่งทำให้เรา ทำไม้แล้ว ได้คุณค่าได้มูลค่าและที่สำคัญคือได้ราคาที่อัพขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นไม้ด่างเนาะ เนี่ยค่ะแต่ละต้นจะมีความไม่เหมือนกัน นะคะ ถ้าเป็นไปได้พี่นิกกี้อาจจะแต่ว่าต้นใหญ่เขาจะอยู่ด้านนู้นเนาะแต่ถ้า ไม่ขี้เกียจขยับกล้องเพราะว่าพี่นิกกี้เซ็ตกล้องไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะแต่ถ้าไม่ดูเดี๋ยวพี่นิกกี้อัดคลิปอื่นไปให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูมารูที่เป็นแบบ นี่เป็นมารูฟอร์มกอ เห็นไหมคะ ใบเล็กๆมากเลยค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นมารูเหมือนกัน ความมีเสน่ห์ของมันเนี่ยค่ะมันทำให้ผู้คนหลงไหล มากเลย สำหรับเจ้ามารู เห็นไหมคะ เท่าที่พี่นิกกี้ยกให้ดูเนี่ยหน้าไม้ก็จะหลากหลายเนาะเนี่ยค่ะ บางคนทักมาถามพี่นิกกี้ว่าพี่นิกกี้ครับอันเนี้ยไม้ยอดเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ไม้ยอดเสียนะคะ มันเป็นจุกของเขาแล้วก็มันจะมีความบางต้นก็แอบมีหนามนิดหน่อย ตอนเล็กๆนะคะมีปุยอย่างนี้ ก็ไม่ได้เป็นไม้ยอดเสียหรือว่าไม้เสียหายอะไร ก็สำหรับมารูนะคะ ก็จะให้ทุกคนถ้าใครมีโอกาสได้เก็บตอนนี้ราคาไม้ยังไม่สูงมาก แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเทรนด์ของปี 2025 ก็อยากให้ทุกคนได้มีเก็บไว้ตัวนี้เป็นไม้อนาคตจริงๆค่ะ ถ้า ลองทุกคนลองดูคลิปนี้นะแล้วก็แบบอาจจะเป็นปี 2025 ปลายปี ลองมาดูค่ะว่าเจ้าพวกนี้พอยิ่งโตเนี่ยยิ่งสวยแล้วงาน เป็นงานอาร์ตงานศิลปะที่ทำกับต้นไม้พวกนี้มันจะสวยขนาดไหน หรือว่าอย่างต้นนี้ค่ะทุกคนลองติดตาม follow ดูก็ได้เดี๋ยวพี่นิกกี้จะลงในช่องทางอื่นๆของ โซเชียลให้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามไม้กระแสอย่างเจ้ามาลูคอริดูว่าเขาจะเติบโตได้มากแค่ไหน และที่สำคัญคือถ้าใครไม่มีก็ลองไปมองมองหาหานะคะ สืบเสาะดูเพราะว่าราคาตอนนี้ยังพอจับต้องได้ แต่ไม้มีน้อยมากเลยในตลาดนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม farmpordeecactus แล้วก็พี่นิกกี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า ทุกวันนี้ก็คือ เราปลูกไม้ที่อายุยืนเราก็จะอายุยืนไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เผื่อพี่นิกกี้จะมีข้อมูลดีๆมาบอกสำหรับคลิปนี้พี่นิกกี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ